โอ้ เฮาจะถ่ายเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงฐานหนึ่ง ฐานหนึ่งเสร็จปุ๊บก็จบ แล้วก็มาถ่ายต่อฐานสอง ฐานสองแล้วก็ฐานสาม มาทีหลัง ฐานหก
โอ้ย
6 กิกอะ
6 กิก
เออ
กี่โลนี่ ถ้ามาถึงหนึ่ง
หมาเฮา หมาเฮา
พัก
<laughs> หมาเฮา
พักก่อน หรือว่าพักก่อนวะจ๊ะ เราหยุด
มาถ่ายทุกอย่างอะ
ไอ้เหี้ย
มาถ่ายทุกอย่างอะ
กดแล้วเว้ย
ถ่ายงัวเตี้ย <laughs>
ตรงนี้มันคือระบุความผิดส่วนบุคคลนะ ก็จะถ่ายดีกว่า
ถ่ายทุกอย่าง ถ่ายทุกอย่าง
ตอนนี้พวกเราคือลูกเสือหลงป่า
เออ ลูกเสือหมู่แรก เข้าใจ พูดนะ
เดินไปก่อนเลยบอก
เจอหลุมโบราณ ความลึกประมาณ 10 เมตรได้
โอ้ น้ำอยากเล่นอะ แต่มันลึกเกินไป
น้ำเขียวจี๋
เออ น้ำเขียวจี๋เลย นี่คือในป่านะ ได้ฐานแรกละ ฐานแรกนะฮะ นี่ฐานแรก เห็นบ่ ฐานแรก เออ ฐานแรก โอเค ไปทำภารกิจกัน ยูทูบ เอามอง ไปกันต่อ หมดฐานหนึ่งแล้ว
โคตรหนักอะ
เออ 5 กิโลกัน
ที่ก็หนักหลังเหรอ
นี่บ้านแถวมาห่อนะ เข้าไปถึงกับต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 ับเลยนะ อันนี้ต้นหยังมาห่อ กวาง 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 เอาถ่ายไปเลย
เขาว่ากล้ามขึ้นเลย
ไปต่อฐานสอง
ไปสิกินน้ำป่ะ น้ำกระเป๋าครับเป็นน้ำเย็นหมดเลย เออ
เมื่อกี้หลง
เพื่อนเอาคนหน้ามา
หลงเลย
ก็ได้
ไปกันต่อ โอ้ยังบาเทิงหานสองเลย ไร่ข้าวโพดนะ มันมีข้าวโพดขู่นักเลย เอาดิซื้อกระทะ เจอไปหมดบ่าอุ่น ก็นะ
What the fuck
เห็นเนาะ เออบ่าอ้วน
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เราต้องเดินไปเห็น ดู
ที่บางปอสุดหล่อของเรา
ดิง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 
บ้านยาวนะครับโอ้ย
100ซับไง เข้าไปก็
เจ้าของช่องแล้วไง
100ซับ
นะครับจะทำไปเรื่อย
กี่นาทีอยู่เลย
สี่ที่หนึ่งแล้ว
คลิปอ่ะกี่นาที กลับไปอย่าไป จะถึงฐานสองมันจะได้มาห้อง
ยาวๆไป